Notebook สายรักโลกและที่สำคัญมี Windows 11 ด้วย สวัสดีค่ะ อยู่กับ WS Gamer ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะทุกคนหลาย ๆ คนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเทรนด์ทุกอย่างก็มาแรงมาก ๆ เทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นเยอะมาก ๆ เลยนะคะ แต่ในขณะที่ทุกอย่างพัฒนาเราก็ต้องอนุรักษ์ทรัพยากรของโลกของเราไว้ด้วยนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะบอกเลยว่าเขาผลิต Notebook ออกมา ซึ่งเป็น Notebook ที่รักโลกหรือว่า Green Laptop นั่นเองนั่นก็คือแบรนด์ Acer ค่ะ นี่เลยนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของทุกคนตรงนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าหน้าตามันก็จะดูค่อนข้างแปลกนิดนึงเนาะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Aspire Vero นะคะ จากทางแบรนด์ Acer นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น Green Laptop ได้อย่างเต็มตัวเลยค่ะทุกคนหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนการที่เราซื้อแล็ปท็อปตัวนี้ไปเนี่ยนอกจากการที่เราจะได้นะคะใช้แล็ปท็อปไปแล้วนะคะเขายังเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น นอกจากการใช้งานได้ยาวนานแล้วนะคะเขาก็ยังช่วยโลกในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สูงถึง 21% เลยนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะทำจากพลาสติกนะคะ PCR ถึง 30%เลย ก็จะทำให้ใครหลาย ๆ คนที่ชอบความเป็นมินิมอลนิดนึง แต่ก็ให้สเปคที่ค่อนข้างจัดเต็มนะคะ เครื่องนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนให้ทุกคนดูกันแบบใกล้ ๆ เลยนะคะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ Aspire Vero ของเรานะคะ ดูจากรูปลักษณ์และโอ้โห ไม่บอกก็รู้ว่ารักโลกรักโลกนะคะทุกคน เพราะว่าเจ้าเครื่องของเขาเนี่ยคือเหมือนที่บอกเลยค่ะ คือผลิตจากเขาเหมือนเขาเรียกว่าพวกขยะรีไซเคิลหรือว่าพลาสติกรีไซเคิลต่างๆเนอะมันก็จะทำให้ Notebook เนี่ยออกมาหน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ ความกว้างของหน้าจอของเขานะคะ เขาทำมาหน้าจอค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนถึง 15.6 นิ้วด้วยกันค่ะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยคือเรียบไปกับเจ้าตัวเครื่องเลยนะคะ แต่สิ่งที่บิวชอบมากๆเลยคือเครื่องนี้เขาใส่ตัว numpad มาด้วยนะคะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าดู Notebook ไปบางทีก็ดูไม่ค่อยละเอียดเนอะซื้อไปเห็นแต่ว่าขนาดเล็กกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีตัว numpad มาให้ มันก็จะทำให้เราใช้งานได้ยากมากยิ่งขึ้น แต่ตัวนี้คือดีมากคือให้มาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวปุ่มต่างๆ คือให้มาเป็น full size เลย แต่ว่าตัว numpad เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างย่อเข้ามานิดนึง เพื่อว่า Notebook จะได้ไม่ใหญ่จนเกินไปนั่นเองนะคะทุกคน หน้าจอนอกจากความใหญ่ที่ให้มาแล้วนะคะ ทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเดสก์ท็อปมันรู้สึกว่ามันดูแปลกตามากยิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับ Windows 11 เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะ แล้วก็สีสันค่อนข้างสวยเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นหน้าจอแบบ IPS นะคะ ก็จะให้สีคมชัดต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรือว่าจะทำงานนะคะ สีไม่เพี้ยนแน่นอนค่ะ และ Notebook ตัวนี้นะคะเขาใส่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ทุกคนเนื่องจากที่ว่าหลายๆคนก็บอกว่า แล็ปท็อปเนี้ยสำหรับ work from home หรือว่าสำหรับทำงานหรือว่าใครที่แบบ work office เสียงมันดีหรือเปล่า แล้วระบบการตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันดีหรือเปล่า เพราะปัจจุบันนี้เนาะเราก็ยกแล็ปท็อปเนี่ยคือไปทำงานนอกสถานที่ค่อนข้างบ่อยนะคะ เราก็ต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบเสียง แล้วก็ระบบการตัดเสียงรบกวน ซึ่ง Acer นะคะใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะกับ Acer TrueHarmony นะคะ ทุกคนก็คือทำให้ระบบเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้น และยังใส่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ Notebook ที่ตัดเสียงรบกวนรอบข้างกับ Acer PurifiedVoice นั่นเองนะคะทำให้ไม่ว่าคุณจะทำงานนะคะ หรือว่าจะวิดีโอคอลจะซูมหรืออะไรต่างๆ นานานะคะ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ น้ำหนักเขาก็มาในน้ำหนักที่กำลังดี ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะคะ เพราะเหมือนที่บิวบอกเลยตั้งแต่ต้นคือ มันเป็นเครื่องที่รักโลกค่ะทุกคนมันทำมาก็คือเหมือนแบบหยิบพวกเขาเรียกว่าพลาสติกรีไซเคิลมานะคะ แล้วก็มาทำเจ้าตัวนี้ น้ำหนักก็จะประมาณกำลังดีค่ะ อยู่ที่ 1.8 กิโลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดนะคะ สเปคของเจ้าเครื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ใส่สเปคมาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะคะ ใช้ Intel Core i5 1155G7 อีกด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ชิปเซตมา เขาบอกว่าชิปเซตนี้ใส่เข้ามาช่วยประมวลผลนะคะ ก็คือเป็น Iris Xe นะคะ จากทางแบรนด์ Intel นั่นเอง หมดปัญหาเลยค่ะ ใครที่แบบว่าเล่นโปรแกรมเข้าออกต่างๆ ตัดต่อต่างๆ การประมวลผลการโหลดภาพโหลดไฟล์วิดีโอเข้าออกแอปพลิเคชันไปมานะคะ โฟลเดอร์ต่างๆ ไหลมากแล้วก็รื่นปืดแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือสามารถเล่นเกมเบาๆได้นะคะ รองรับทั้งงานแบบ 2 มิติแล้วก็ 3 มิติเบื้องต้นได้ด้วยค่ะ แรมเนี่ยให้มาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะคะ ก็คือ8 GB พร้อมกับ SSD M.2 NVMe ด้วยความจุถึง 512 GB เลยค่ะ ราคาก็ค่อนข้างเบามากๆเลยนะ แล้วก็มีการรับประกันถึง 2 ปีเต็มด้วยนะคะทุกคน และตัวนี้มาพร้อมกับสเปคใหม่ล่าสุดเลยค่ะ นั่นก็คือ Intel Core Tiger Lake Gen 11 นั่นเองนะคะ แล้วก็มี Windows 11 ใส่ลงมาให้แล้วให้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ต้องเสียเวลาไปอัปเกรดต่างๆ นานานั่นเองนะคะ และเจ้าตัวนี้บอกเลยนะคะว่าใช้งานได้ยาวนานมากๆ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 8-9 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องนี้ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ทางฝั่งขวาของตัวเครื่องนะคะ พอร์ตที่เขาให้มานี่เลยค่ะ ก็จะเป็นนะคะที่เสียบหูฟัง 3.5 มีตรงนี้ก็คือเป็นที่เสียบ USB Type A นะคะทุกคน ส่วนวกมาทางด้านนี้ อันนี้คือให้ค่อนข้างเยอะแบบจัดเต็มมากๆเลยนะ มีทั้งนี่เลยค่ะที่เสียบ USB Type C มี USB Type A นะคะ ให้อีก 2 พอร์ตตรงนี้ มี HDMI ค่ะ แล้วรวมไปถึงพอร์ต LAN ด้วยนะคะ ส่วนรูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูสำหรับสายชาร์จนั่นเองค่ะ และที่ทุกคนเห็นนะคะ ความสวยงามของเขาก็คือต้องบอกเลยค่ะว่า ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆแล้วนะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีจุดสีเหลืองๆนะคะ ทุกคนเต็มบริเวณเครื่องเลยนะคะ แล้วก็สลับกับตัวสีเทาตรงนี้บิวต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยเขาไม่ผ่านการเคลือบสารใด ๆ เลยค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการแบบว่าโชว์จุดเด่นก็คือความรักโลกนั่นเองนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นตัวปุ่มกดเนาะจะมีตัว E แล้วก็ตัว R นะคะเขาก็บอกว่าเขาตอกย้ำความ recycle ของเขานะคะ reduce reuse แล้วก็ recycle ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแล็ปท็อปที่ผลิตออกมาค่อนข้างตอบโจทย์ในโหมดของไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าโลกของเราเนี่ยมันโดนทำร้ายเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหันกลับมารักโลกบ้างนะคะ วันนี้ Acer นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลย ซื้อตัวนี้ไปแล้วได้อะไรบ้างนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่เขามีกระเป๋า Notebook ให้ด้วยนะคะ กระเป๋าก็คือน่ารักมาก บุกันกระแทกทุกอย่างใด ๆ ไว้หมดมีกระเป๋าสองข้างแบบอเนกประสงค์มากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขามีโลโก้รักโลกตรงนี้ด้วยนะนี่ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นโลโก้เหมือนแบบว่ารีไซเคิลอะไรต่างๆ นานาเนอะเพื่อตอกย้ำสโลแกนของเขานั่นเอง วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปคุณจะได้กระเป๋าไปด้วยกระเป๋าเนี่ยบิวว่าแพงนะ ปกติแล้วเนี่ยกระเป๋า Notebook ที่เขาขายกันก็ประมาณแบบ1,500ถึง1,900นะคะ แล้วก็บวกกับตัวของแบรนด์ Acer ด้วยนะคะ ยิ่งแพงไปใหญ่เลย แต่ว่ารุ่นนี้เมื่อคุณซื้อ Notebook ของเขาไปแล้วเขาก็มีกระเป๋าให้ด้วยค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากสเปคที่แบบใส่เข้ามาเต็มพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเขาก็ยังใส่เขาเรียกว่าสามารถเล่น Wi-Fi 6 ซึ่งแรงกว่า Wi-Fi ปกติได้ถึง 3 เท่าเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธตัวใหม่ล่าสุดกับบลูทูธ 5.1 ด้วย หลายๆคนก็ฟังรายละเอียดสเปคกันไปแล้วนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยน่าใช้แล้วก็ดูแปลกตาซะเหลือเกินนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของบอกเลยว่าเขามาในราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้ สมเหตุสมผลกับสเปคตัวนี้มากๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 29,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจไปซื้อได้ที่ไหน IT City นะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนะคะจาก CSC ก็ได้นะคะทุกคนรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ค่ะกับ itcityonline.com นั่นเองนะคะ ก็หาซื้อได้เลยนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรีวิวแล็ปท็อปที่ค่อนข้างแปลกตาเนอะจากทางแบรนด์ Acer นะคะ ส่วนตัวบิวเองเนี่ยบิวก็เพิ่งเคยเห็นแล็ปท็อปที่ออกมาในคอนเซปต์แบบรักโลกแบบนี้ แล้วก็มาในสเปคที่ค่อนข้างแรงเลย ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะได้ไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรือว่าเล่นเกมแบบเบาๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างครบเลยนะคะ หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนแล้วกันค่ะ ใครที่เกิดว่าถูกใจหรืออยากจะให้คลิปหน้า เราจะมารีวิวสินค้าอะไรสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของบิวแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ